สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี LINE แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @kwanfcb @ขวัญ FCB สมาชิกกว่า 10,000 คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชทอย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันในวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ติดตามข่าวสารกันนะครับก็ฟุตบอลโลก 2022 ครับแข่งนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยครบทุกกลุ่มแล้วนะครับก็วันนี้จะย้อนกลับไปเริ่มต้นที่กลุ่ม A กลุ่ม B ใหม่นะก็เมื่อคืนนี้ครับบราซิลนะเต็งหนึ่งของรายการครับลงสนามถือว่าทำผลงานได้ตามเป้าก็เอาชนะเซอร์เบีย 2-0 ครับก็มีนักเตะบาร์ซ่า1คนครับที่ลงสนามนั่นคือราฟินญาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่าผลงานของเจ้าตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีภาพน่าประทับใจมาฝากกับอันเดส อิเนสตาครับตำนานบาร์ซ่าก็เดินทางไปที่แคมป์เก็บตัวของทีมชาติสเปนครับแล้วก็ไปพบเจอกับเปรดี้นี่คือการเจอกันแบบตัวเป็นๆครั้งแรกเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีพูดคุยผ่านวิดีโอคอลกันบ้างครับแต่ว่านี่คือครั้งแรกเลยที่ทั้งสองคนไปเจอกันแล้วเหมือนกับเป็นของขวัญวันเกิดด้วยเพราะว่าวันนี้ 25 พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันเกิดอายุครบ 20 ปีของเบรดี้นะครับก็เหมือนกับเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับรุ่นน้องเดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศแล้วก็เก็บบทสัมภาษณ์ของทั้งสองคนมาฝากรวมไปถึงการเปิดใจของกาบีครับการประเดิมฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนัดแรกนะกับทีมชาติสเปนในฐานะตัวจริงแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยเกมที่ถล่มคอสตาริกานะครับเจ้าตัวจะบอกยังไงบ้างนะเดี๋ยวเอามาฝากแล้วก็มีดราม่าเกี่ยวกับโรนัลด์อาราโคนะครับก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ยมีข่าวลือนะที่ต้องรองหน่อยครับว่าบาร์ซ่าเนี่ย บรรลุข้อตกลงกับทางรูเบนเนเวสครับมิดฟิลด์โปรตุเกสของวูฟแฮมตันได้แล้วอ่ะเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามกันขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปีกับแคมเปญ Suzuki Super Flash Deal มอบให้คุณถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า ต่อที่ 2 รับดอกเบี้ยสุดพิเศษ และต่อที่ 3 รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด 10,000 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ติดต่อได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศหรือว่า www.suzuki.co.th SK6 น้ำมันเครื่องรถยนต์และรถจักรยานยนต์เกรดพรีเมียมอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ 24 ปีซ้อน ใช้น้ำมันพื้นฐานที่ดีที่สุดในการผลิตด้วยเทคโนโลยีและมาตรฐานระดับโลก พร้อมปกป้องรถของคุณทุกรูปแบบการใช้งาน และเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของสโมสรบาร์เซโลนาด้วย ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าก็มียาแก้ปวดเมื่อยตากระเบเนบสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจห้างขายยาจอมทองหรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนะครับ เรื่องแรกครับ เมื่อคืนใครดูบราซิลบ้างนะ ผมดูไม่ไหวครับ เพราะว่าเตะคู่ดึกตี 2ราฟินญาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกับบทบาทปีกขวานะครับ ก็ร่วมกับแนวรุกอย่างริชาลีซง วินิซิอุสจูเนียร์เนมาพวกนี้นะ ก็บราซิลถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีแนวรุกที่ค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็อันตรายมากๆเลยทีเดียวนะ ไม่ใช่แค่ตัวจริงนะครับ โอ้โห ไปดูที่มานั่งสำรองเนี่ย ยังมีอันโทนี่ มีโรดิโกโกเอสนะ มีอีกหลายๆคนที่ก็ถือว่าอยู่ในช่วงกำลังฟอร์มดีนะครับ ราฟินญา ลงเล่น 87 นาทีครับ โดนถอดออกในช่วงท้ายเกมเลยนะ ก็สถิติต่างๆเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับ top ครับ สร้างสรรค์โอกาส 1 ครั้งนะ ก็มีโอกาสยิงเนี่ย 2 ครั้ง แล้วก็พลาดโอกาสทองไปครั้งหนึ่งครับ เลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ 2 ครั้ง เข้าประทะ 3 ครั้ง เอาบอลกลับมาครองได้ 3 ครั้ง ดวลชนะคู่แข่ง 6 จาก 11 ครั้ง แล้วก็ไม่โดนเลี้ยงผ่านเลยนะครับ จ่ายบอลทั้งหมด 27 ครั้ง สัมผัสบอล 51 ครั้ง นี่คือสถิติโดยรวม ส่วนโอกาสที่พลาดไปเนี่ยนะ ก็เกิดขึ้นในนาทีที่ 45 นะครับ ก็หลุดเข้าไปแล้ว นะ ได้เหมือนดวลเดี่ยวๆกับผู้รักษาประตูเลยครับ แต่ยิงไปติดเซฟอย่างน่าเสียดายนะ จริงๆลูกนี้โอ้โหน่าเข้ามาก คือถ้ายิงเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นประตูขึ้นนำให้กับบราซิลนะครับ แต่ก็พลาดโอกาสนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเร่งเครื่องชนะ 2-0 นะ ก็อย่างในมุมของติตี้เทรนเนอร์ของบราซิลเนี่ยยังไงราฟินญาก็ยังคงถูกมองให้เป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งนะครับ คือคู่แข่งโดยตรงของเขาเนี่ยคืออันโทนีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ว่าราฟินญาเหมือนจะได้รับความไว้วางใจด้วยประสบการณ์ของเขาที่มากกว่า แต่ว่าก็ ประมาทไม่ได้ครับ ต้องเร่งฟอร์มของตัวเองด้วยนะ เนย์มาร์มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้านะครับ จังหวะโดนเปลี่ยนออกเนี่ยกล้องซูมจับลงไป โอ้โห ข้อเท้าบวมเป็นลูกมะนาวเลยเนี่ย โค้ชทำมือแบบโอ้โห บวมเท่ากำปั้นเลย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอ สแกนอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งว่าจะได้รับผลกระทบมากขนาดไหนนี่ถือว่าเป็นตัวหลักเลยนะเมื่อวานนี่ก็เล่นดีมากๆสำหรับเนย์มาร์กับบทบาทการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับคือเราอาจจะติดภาพเนย์มาร์เป็นปีกแต่กับทีมชาติในเวลานี้ด้วยอายุของเขาที่เพิ่มขึ้นในวัย 30 ปีเนี่ยเนย์มาร์ก็ได้ รับการปรับเปลี่ยนบทบาทไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวด้วยเซนส์บอลของเขาเอง นะครับอ่ะอันนี้คือความเคลื่อนไหวของทีมชาติบราซิลนะเก็บ 3 แต้มไปได้นะส่วนค่ำคืนนี้เนี่ยก็จะมีเนเธอร์แลนด์ครับตามให้กำลังใจกันได้นะแฟรงกี้เดยองเมมฟิสเดอปายเตะในเวลา 5 ทุ่มครับก็ไม่ได้ดึกมากนะวันนี้จะมี 4 คู่ด้วยกันนะมีอังกฤษเจอสหรัฐแล้วก็อีก 2 คู่ด้วย นะครับมาดูแคมป์ทีมชาติสเปนครับเป็นภาพน่าประทับใจนะอย่างที่บอกไปครับก่อนหน้านี้ เคยเจอกันแต่เป็นอย่างเงี้ย video conference นะเป็นพูดคุยผ่าน อินเทอร์เน็ต นะครับก็มีการไปสอบถามถ่ายคลิปอะไรกันอย่างเงี้ยแต่เจอกันแบบตัวเป็นๆเลยนี่คือครั้งแรกเพราะว่ามันยังไม่มีเวลายังไม่แบบสบโอกาสที่ตรงกันอิเนสตาเขาก็ค้าแข้งอยู่ที่ญี่ปุ่นนะกับวิเซลโกเบส่วนเปรดี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็โหโปรแกรมก็ค่อนข้าง หนักเลยนะแทบจะไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ ว่างแล้วสำหรับฝั่งอิเนสตานะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เตะบอลลีกนะครับทางทีมชาติสเปนเนี่ยเขาก็เชิญเข้าไปที่แคมป์ นะไป ดูเพื่อนๆไปดู น้องๆทำการฝึกซ้อมเหมือนกับไปให้กำลังใจด้วยเพราะว่าเอาตามตรงเนี่ยอิเนสตาก็ยังคงทำงานอยู่กับทางฝั่งฟุตบอลสเปนนะใน ด้านของลาลีกาเนี่ยเขาก็เหมือนเป็น brand ambassador นะครับเป็นทูตของประจำการแข่งขันทีมชาติสเปนเนี่ยก็เหมือนกับเป็น ambassador เหมือนกันนะยังมีส่วน ช่วยเหลืองานในด้านต่างๆเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องของการโปรโมทนู่นนี่นั่นนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแคมเปญเหมือนกันที่เขาได้รับการเชิญนะถ่ายเซลฟี่นะครับคนถ่ายคือจอร์ดี้อัลบานะถ่ายรูปให้นะครับก็เพื่อนเก่าเคยเล่นร่วมกันมาก่อนนะแล้วก็มีการพูดคุยกันนะมีบทสัมภาษณ์ด้วยครับเปรดี้ก็ ให้สัมภาษณ์เพราะว่าการเจอกับอิเนสตาครั้งนี้เนี่ย เหมือนกับเป็นของขวัญวันเกิดนะอย่างที่บอกว่าวันนี้ 25 พฤศจิกายนเนี่ยเปรดี้อายุครบ 20 ปี นะถือว่าโอ้โหโตขึ้นมาอีกปีหนึ่งแล้วนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าสำหรับผมคือช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจเลยนะที่ได้เจอกับไอดอลของผมแล้วก็ที่ผมเคยดูเขาลงเล่นฟุตบอลมาตลอดผ่านทางโทรทัศน์เนี่ยวันนี้ ได้เจอกันแบบ ต่อหน้าแล้ว ผมสนุกมากๆตอนที่ผมได้ดูเขาเล่น นะที่อิเนสตายังเป็นนักฟุตบอลอยู่เนี่ยเขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แล้วผมก็มีความสุขที่ได้พบเจอกับเขาในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งของอิเนสตา ก็บอกว่าอย่างแรกเลยนะพูดถึงทีมชาติสเปนแล้วก็ได้การเดินทางมาที่แคมป์เก็บตัวในครั้งนี้ก่อนอิเนสตาบอกว่าผมก็มีความสุขมากที่ได้เดินทางมาที่กาตาร์เพราะว่าผมเนี่ยได้เจอกับเพื่อนเก่าของผมหลายคนได้ทักทายกันแล้วผมก็รอคอยเวลาที่จะได้เจอกับพวกเขาเนี่ยมานานมากๆผมบอกเลยนะว่าผมสนุกกับการได้ดูสเปนในนัดแรกที่เจอกับคอสตาริกามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมตอนนี้ก็ถึงเวลาพักผ่อนแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับเกมนัดต่อไปซึ่งมีความสำคัญเหมือนกับในทุกๆเกมเพราะว่าเดี๋ยวสเปนเนี่ยจะเจอกับทีมชาติเยอรมันนะเป็นงานหนักเลยทีเดียวเนสตาบอกว่าผมพูดอยู่เสมอว่าสเปนชุดนี้เป็นทีมที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆส่วนเปรดี้เนี่ยผมไม่อยากให้มีการเปรียบเทียบกับตัวของผมนะเพราะว่าเปรดี้ก็คือเปรดี้อิเนสตาก็คืออิเนสตาเราเนี่ยมีความแตกต่างกันแต่ผมชื่นชอบเขามากวิธีการเล่นของเขาที่แสดงให้เห็นในสนามการเคลื่อนตัวของเขานะสิ่งต่างๆที่เขาทำกับลูกฟุตบอลเนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่าเปรดี้สามารถสร้างยุคสมัยของตัวเองให้กับทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็กับทั้งทีมชาติสเปนได้ด้วย นะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่อิเนสตาพูดถึงครับก็คือเจ้าหนูกาบีอิเนสตาบอกว่า เป็นเรื่องดีมากๆที่กาบีเนี่ยบอกว่าผมเป็นหนึ่งในแบบอย่างของเขาผมก็คิดถึงสมัย วัยรุ่นเหมือนกันนะตอนนั้นผมก็มีผู้เล่นที่เป็นแบบอย่างอย่างเป๊ปกวาเดียล่าหรือว่าอย่างเราดูพวกเนี้ย มันก็ทำให้ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากๆที่สามารถเป็นเหมือนกับต้นแบบให้กับนักเตะคนอื่นๆได้ นะครับนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะถือว่าน่าจะ happy ที่สุดอะเหมือนเราอะสมมุติเรามีใครที่เป็นแบบไอดอลสักคนหนึ่งแล้ววันหนึ่งเราได้เจอเขาจริงๆเนี่ยมันก็คงน่าจะแบบ happy มากๆนะครับก็ขอให้ เก็บเรียกว่าคำสั่งสอนของอิเนสตามาใช้ในการพัฒนาตัวเองต่อไป นะครับอย่างที่ผมบอก นะพอเวลาผ่านไปได้เห็นเปรดี้เล่นมากขึ้นเนี่ยจากที่เคยถูกไปเปรียบเทียบกับเนสตาผมกลับกลายเป็นว่าเปรดี้มันเริ่มเหมือนไปทางชาบีมากกว่าแล้วนะ การคุมจังหวะการคุมเกมการจ่ายบอล key pass ให้เพื่อนอิเนสตามันจะไปเด่นเรื่องแบบการเลี้ยงดวล1ต่อ1นะเรื่องทักษะการไปกับบอลแล้วก็การสอดขึ้นไปยิงประตูด้วยมันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงแต่ก็ มีความคล้ายทั้งสองคนนั่นแหละนะครับก็หวังว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปได้ ทีนี้มาดูกาบีกันหน่อยนะก็ให้สัมภาษณ์ครับหลังจากที่เริ่มต้นได้แบบสวยงามมากๆนัดแรกกับทีมชาติสเปนนะก็มีส่วนร่วมกับ1ประตูกับ1แอสซิสต์ ในเกมที่สเปนถล่มคอสตาริกา7-0 กาบีบอกว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวทีมชาติสเปนเนี่ยดีมากๆเลยต้องขอบคุณนะผู้เล่นซีเนียร์อย่างบูสเกตอัลบาแล้วก็โกเก้เนี่ยที่คอยให้คำแนะนำผมอยู่เสมอผมรู้สึกขอบคุณหลุยส์เอลิเก้เช่นเดียวกันที่เชื่อมั่นในตัวผมเขาให้ความมั่นใจกับผมแล้วก็ช่วยให้ผมเนี่ยเติบโตขึ้นด้วยแต่ผมก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงผมต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้ได้สิ่งนั้นกาบีนะถูกถามว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการที่คุณเนี่ยเป็น สร้างสถิติผู้เล่นอายุน้อยที่สุดลำดับ 3 ที่ทำประตูได้ในศึกฟุตบอลโลก กาบีบอกโอ้โหมันเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆที่ชื่อของผมเนี่ยปรากฏร่วมกับเปเล่แต่มันก็ชัดเจนนะว่าสิ่งสำคัญเนี่ยคือการช่วยให้สเปนคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสถิติส่วนตัวเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นความทะเยอทะยานของเราในเกมกับเยอรมนีเนี่ยจะเหมือนกับที่เราเจอคอสตาริกาเลยนะเราจะทุ่มเทอย่างสุดกำลังเราเป็นทีมที่มีความทะเยอทะยานสูงแล้วก็ ทุ่มเททุกอย่างในสนามโดยที่ไม่คำนึงว่าคู่แข่งจะเป็นทีมไหน นะครับนัดหน้าสำคัญกับสเปนนะใครที่ให้กำลังใจอยู่นะครับถ้าเกิดว่าชนะเยอรมนีได้เนี่ยมันจะมี2แง่ 1 สเปนการันตีเข้ารอบต่อไปแน่นอน 100% ส่วน เยอรมนีเนี่ยก็จะตกรอบแน่ๆ นะครับคือเป็นไฟต์บังคับอะสำหรับฝั่งเยอรมนีที่ต้องชนะสเปนให้ได้ นะเป็นโจทย์สำหรับทั้งสองชาตินะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันเตะวันอาทิตย์นะสเปนกับเยอรมนีวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน นะครับมาดูดราม่าของโรนัลด์ อาราโคหน่อยจริงๆผมจะรายงานลงในเพจแล้วแต่ว่ารอความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมก่อนคือตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวเล็ดลอดออกมานะครับบอกว่า มันเกิดเป็นปัญหาความขัดแย้งกันระหว่างสมาคมฟุตบอลอุรุกวัยกับทางบาร์เซโลนา เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันมีการทำข้อตกลงเอาไว้ว่า อุรุกวัยจะ ห้ามส่งอาราโคลงสนามจนกว่าจะได้รับไฟเขียวหรืออนุญาตจากทีมแพทย์ของบาร์ซ่าแล้วเท่านั้น แต่เหมือนกับว่าทางอุรุกวัยเนี่ยจะพยายามให้อาราโค นะฟิตร่างกายกลับมาโดยเร็วที่สุดครับเพื่อลงสนามตั้งแต่เกมนัดแรกเลยแต่ว่าปรากฏสุดท้าย เกมที่อุรุกวัยเสมอกับเกาหลีใต้ 0-0 เมื่อวานนี้ก็ไม่มีชื่อของอาราโค นัดต่อไปเนี่ยจะเจอกับกาน่านะครับซึ่งตามข่าวบอกว่าอาราโคก็จะยังพลาดในการลงสนามต่อไป นะครับตรงจุดนี้เนี่ย มันก็จะเท่ากับว่าอยู่ในข้อตกลง ยังอยู่ในข้อตกลงนะครับระหว่างสมาคมอุรุกวัยกับทีมชาติสเปนที่ยังไม่ส่งอาราโคลงเล่นจนกว่าสภาพร่างกายจะสมบูรณ์ก่อน มันมีบทสัมภาษณ์ของรองประธานสมาคมฟุตบอลอุรุกวัยครับกัสตันเทลดี้เขาออกมาพูดกับสื่อนะเขาบอกว่ามันมีการทำข้อตกลงนะที่ลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรเลย นะครับระบุว่าบาร์เซโลนาเนี่ยมีสิทธิ์ส่งผู้เชี่ยวชาญ2คน มาติดตามดูการฟื้นตัวของอาราโคในแคมป์เก็บตัวของอุรุกวัยได้ เพราะฉะนั้น ตอนนี้มันมีผู้เชี่ยวชาญจากบาร์ซ่า2คนเนี่ยอยู่กับเราทั้งวันเลยนะ ในสนามซ้อมเนี่ยแล้วพวกเขาก็ไม่เคยแสดงออกถึงความบาดหมางใดๆกับเราเลยเพราะฉะนั้นไอ้ข่าวที่หลุดออกมาว่าอุรุกวัยมีปัญหากับบาร์ซ่าไม่เป็นความจริงนะครับก็ข่าวนี้เนี่ยทำให้แฟนๆบาร์ซ่ารู้สึกเบาใจขึ้นได้ในระดับหนึ่งเลยนะว่าอาราโคเนี่ยจะไม่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับการบาดเจ็บซ้ำเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยได้ส่งผู้เชี่ยวชาญมาตามดูอยู่แล้ว2คนในแคมป์เก็บตัวของอุรุกวัย นะครับก็สบายใจมากขึ้น นะอย่าฝืนเลย นะครับ เพราะเกมเสมอกับเกาหลี 0-0 เนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่เกมรับนะเกมรุกล้วนๆยิงไม่ได้ นะครับมาดูการต่อสัญญาฉบับใหม่ของอเลฮันโด บาลเด้ครับ แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 19 ปีนะก็ได้ประเดิมสนามครับลงเป็นตัวสำรองนะก็ลงไปเล่นแทนจอร์ดี้อัลบาในช่วงครึ่งหลังนะครับสัญญาของบาลเด้เนี่ย ยังมีถึงปี 2024 ครับตามข่าวบอกว่าบาร์ซ่าต้องการขยายเพิ่มถึงปี 2027 แล้วก็อยากจะใส่ค่าฉีกสัญญา 1,000 ล้านยูโรนะเหมือนกับพวกฟาติเปรดี้กาบีพวกนี้ นะครับล่าสุดเจ้าตัวไปให้สัมภาษณ์กับเฮเลนาคอนนิสเอโดครับผู้สื่อข่าวสาวของกาเดนาโกเปบอกว่า ตอนนี้นะพวกเขากำลังทำงานเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่ผมต้องการที่จะอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปนะอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ โรมาโน่เนี่ยรายงานบอกว่าการเจรจายังคงอยู่ในขั้นตอนครับแล้วก็ทุกฝ่ายมั่นใจว่าท้ายที่สุดแล้วการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเบลเด้เนี่ยจะบรรลุข้อตกลงได้ นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่ถือว่าเป็นอนาคตระยะยาวของสโมสรนะในตำแหน่งแบ็กซ้าย นะครับ มาปิดท้ายที่รูเบนเนเวสแต่ข่าวเนี้ย ผมอยากให้ทุกคนกรองก่อนนะครับเพราะว่ารายงานเนี่ยมันมาจากผู้สื่อข่าวสาว เวโรนิก้าบรูนาติซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยจัดลำดับนะจากประสบการณ์ของผมนะครับให้เธอเนี่ยนะเป็น tier หนึ่งแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนไม่ได้ทำงานให้กับสปอร์ตแล้วนะออกไปอยู่กับสื่ออื่นสื่ออาร์เจนตินาก็อาจจะแบบโดนลด tier ลงมาหน่อยนะครับแล้วก็ดูจากความเชื่อมโยงเนี่ยคือบรูนาติเป็นนักข่าว ชาวอาร์เจนตินาเพราะฉะนั้นเนเวสเป็น โปรตุเกสเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีจุดเชื่อมโยงกัน นะครับคือเธอเนี่ยบอกว่าบาร์เซโลนา บรรลุข้อตกลงครับในการเซ็นสัญญากับรูเบนเนเวสแล้วแต่ต้องรอว่าจะเป็นการเซ็นในช่วงตลาดหน้าไหนมกราคมเลยหรือว่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์แต่บรรลุกันแล้วระหว่างทั้งสองฝ่าย นะครับโอ้โห นะรายงานออกมาแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างหวือหวามากๆเลย นะคือเธอเนี่ยโพสต์ข้อความใน Twitter ครับประโยคนี้บอกว่าจากแหล่งข่าวที่โอ้เชื่อถือได้เลยนะ very good จากฝั่งโปรตุเกสเนี่ยบาร์เซโลนาตอนนี้ได้ นะ ได้ปิดดีล รูเบนเนเวสแล้วนะครับข้อมูลมีแค่นี้ประโยคสั้นๆแค่ประโยคเดียวไม่ได้บอกด้วยว่าค่าตัวเท่าไหร่เซ็นสัญญายังไงรายละเอียดเป็นยังไงไม่ได้บอกเลยครับบอกว่าแค่บรรลุกันแล้ว นะครับคือถ้าเอามาแทนเนี่ย ผมว่าไม่ได้แทนแฟรงกี้เดยองน่าจะเอามาแทนในตำแหน่งของ เซคิโอบุสเกตมากกว่า นะเพราะว่าผมเห็นเนเวสเล่นกับทีมชาติ โปรตุเกสเขายืนเป็นเหมือน CDM เลยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเลยบางทีนะถอยต่ำลงไปยืนเป็นเหมือนหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กด้วยซ้ำไปนะครับก็มีความเป็นแบบเชิงรับมากกว่าเดยองมันเป็นมิดฟิลด์ตัวขับเคลื่อนบอลเนี่ยก็มีสไตล์ที่แตกต่างกัน นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างที่ผมเคยพูดไปถ้าเกิดว่าได้ค่าตัวประมาณสัก 20-30 ล้านเนี่ยผมโอเคนะแต่ถ้าต้องไปเสียแบบระดับ50 ล้านอันนั้นผมไม่เอาผมว่ามันแพงเกินไป นะครับก็เดี๋ยวติดตามดูนะว่า จะไปจบยังไง นะครับกับดีลนี้ นะจะเป็นไปตามที่บรูนาติเนี่ยรายงานหรือเปล่า นะครับอ่ะโอเคข่าวสารก็ประมาณนี้นะก่อนจากกันครับฝากเข้าไปกดติดตาม TikTok หน่อยนะตอนนี้คนดู TikTok ผมเยอะมากเลยนะเนี่ยคุณดูแต่ละคลิปเนี่ยวิวเป็นแสนทั้งนั้นเลยนี่นะผมถือว่าทำคอนเทนต์ตรงใจแฟนๆอยู่เหมือนกันนะนี่ นะยอดวิวแต่ว่าก็เป็นการรายงานแบบหลากหลายนะครับไม่ได้ว่าโอ้บาร์ซ่าอย่างเดียวสเปนอย่างเดียวเลยนะคือติดตามมาไว้เนี่ยคุณจะได้รับรู้เรื่องราวของฟุตบอลต่างๆนะผมก็จะเอานะหยิบยกประเด็น น่าสนใจเนี่ยอย่างล่าสุดเย่ทีมชาติไทยได้ไปฟุตบอลโลกแล้วนะครับใครอยากรู้ว่าเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะเสิร์ชคำว่าโลกของขวัญเนี่ย ก็น่าจะขึ้นมาแล้วตอนนี้ผู้ติดตามแค่ 8,000 เองนะอยากมีผู้ติดตามแบบเป็นแสนเป็นล้านเหมือนคนอื่นบ้าง นะฝากด้วย นะครับอ่ะโอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ